สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องเช่นเคยนะคะ มาพบมาเจอกันช่วงสายหน่อยๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เป็นวันวาเลนไทน์แล้วยังบ่พอคุณพ่อคุณแม่ มีเลขลาวสันที วาเลนทอกวาเลนไทน์นะคะบ่สนใจดอกเส้นซองนะพี่สนใจแนวมันสิพาเฮารวยพี่ <laughs> จากสิพารวยคือจากสิพาทุกข์นะคะมักโตเลขก็ต้องเบิ่งต่อกันไปเนาะคลิปนี้นะคะเซียนส่องกับมีแนวทางเลขลาวมาฝากคือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจังใดนะคะผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะและก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชคนะคะและก็จากเซียนส่องเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ว่าถึงเลขลาวนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปร่วมก่อนนะคะรวมแนวทาง6สำนักในคลิปเดียวนะคะก็จะประกอบด้วยเซียนแง่นะคะปู่618ซุ่มเงียบนะคะ เซียนสิรินธรเนาะหนุ่มอุบลคนสิรินธรนะคะ เซียนโคราชน้องโอเล่ค่ะแล้วก็เซียนสองห้องนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของผู้เฒ่านำโชคเนาะรอดูคลิปถัดไปนะคะมือนี้มีบทสัมภาษณ์ของพ่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันนะคะได้ฟังเสียงหัวเราะของพ่อไปพร้อมๆกันที่เก่านะคะ เว้าถึงวันที่ผ่านมาก่อนเนาะก่อนเฮาสิเบิ่งแนวทางใหม่นะคะเฮามาทวนกันก่อนว่างวดวันจันทร์ที่12นะคะกุมภาที่ผ่านมานะคะมีของผู้ใดเขาแน่นะคะ น้องโอเล่นี่เขาโตวิ่งเนาะเข้าวิ่ง2นะคะพอเซียนสองห้องกับเขาวิ่ง5คุณพ่อคุณแม่พอเซียนสิรินธรนี่เขาวิ่ง2วิ่ง7นะคะส่วนปู่ซุ่มเงียบนะคะปู่618นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะนี่ ตัววิ่งตัวหลุดฟันมา7คุณพ่อคุณแม่จับคู่นะเข้า7227เต็มๆนะคะ กลับมาเดินอีกแล้วเนาะสำหรับปู่ซุ่มเงียบนะคะแล้วก็เซียนโคราชนะคะเซียนโคราชก็เข้าเหมือนกันนะคะเซียนโคราชจะเข้าเป็น15บนนะคะออกตัวเก่าคุณพ่อคุณแม่72 72 15ว่าสั่น เลขลาวก็ได้เนาะซับขาหลอกเขาดีดีนะคะส่วนเซียนแง่นะคะตัววิ่งตัวรูดก็ยังไม่พลาดนะคะกับเขาวิ่ง7เนาะสำหรับเซียนแง่นะคะ เอาทวนอันเก่ากันไปแล้วนะคะเบาๆหลายยายห่างเฮามาเบิงงวดใหม่กันดีกว่าเนาะงวดวันที่14กุมภาพันธ์2567นะคะเริ่มกันที่ใครก่อนดี เซียนส่องขอเริ่มกันที่แนวทางของเซียนโคราชเนาะ เปิดคลิปนะคะ เปิดแนวทางแรกขอเปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชนะคะ ช่วงนี้เซียนโคราชกำลังเดินดีคุณพ่อคุณแม่ สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะ ที่เซียนโคราชให้มานะคะ วันนี้ให้มาก็คือ 9 กับ 8 ค่ะ จับคู่มาให้มี 4 9 6 4 4 1 6 9 8 4 6 1 กันไปที่ 58 57 แล้วก็ 47 ค่ะ ส่วนโตของเซียนโคราชนะคะ เลขลาวมือนี้มักแห้งไปที่ 4 9 6 4 4 1 แล้วก็ 6 9 เนาะ มีฝากเลข 3 ตัวมาด้วยนะคะ 3 หางนะคะ แล้วก็เลข 4 ตัวอีก 2 หางนะคะ เลข 3 ตัวก็มี 4 4 9 นะคะ 4 9 1 แล้วก็ 9 6 1 ค่ะ ส่วนเลข 4 ตัว 6 4 9 1 แล้วก็ 6 4 4 9 นะคะ ฝากเลขหลักลอยมาให้ FC พิจารณานำเนาะ มือนี้เซียนโคราชฝากมากกับมี 9 มี 1 มี 4 นะคะ เซียนโคราชเน้นไปที่ 9 กับ 4 นะคะ ในส่วนหลักลอยนะคะเอาก่อนอื่นแคปหน้าจอนะคะ ลองพิจารณาดูเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเคนะคะ เราจะไปต่อกันแล้วนะคะ ต่อสำนักที่ 2 กันเลยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่ค่ะ นี่ เลขลาววันนี้นะคะ น้องโอเล่คัดเน้นพิเศษให้เลยนะคะ ให้เลขจับคู่มานะคะ และก็ให้เลข3โตมาเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่บ่มีโตวิ่งนะคะ ในมือนี้นะคะ จับคู่มาให้มี 5 2 5 1 5 4 5 7 2 1 2 4 2 6 2 7 ค่ะ น้องโอเล่เน้นๆไปที่52 21 แล้วก็24 เนาะในส่วนเลขจับคู่นะคะ แล้วก็มีฝากเม็ดเดียวมาด้วยนะคะ ฝากเม็ดเดียวไปที่ 521 นะคะ ผู้ใดมักเลขเม็ดเดียวก็ล่องตัดเลนเบิ้งนะคะน้องโอเล่ว่าจังสี่เนาะ เอาแล้วก็มีฝากเลข3โตมานำนะคะ 942 แล้วก็ 452 นั่นเองค่ะ แนวทางเลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ เราจะจวดจ้าดฟาดยาวต่อแล้วนะคะ <laughs> เอาโอเคเนาะ ต่อสำนักที่ 3 นะคะ ขอต่อกันที่แนวทางของเซียนแง่ค่ะ มือนี่บอกได้เลยว่าเซียนแง่คัดให้คักแน่คุณพ่อคุณแม่แขนคักแขนแน่ นี่ โตวิ่งโตรูดฟันมาเม็ดเดียวนะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่ 5 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่มาให้มี 55 56 57 ฟันเม็ดเดียวไปที่ 54 นะคะ ซัมว่ามีเหล็กจับคู่อยู่4หางแขน สุดยอดอิลินะคะเว้าถึงนะคะเซียนแง่เนาะบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งนี่ เขามา 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ ยังบ่พลาดนะคะ แต่ว่าโตจับคู่ก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าเซียนแง่เพิ่นจับมาให้หน่อยคุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาเบิ่งในเลขลาวมื้อนี้ของเซียนแง่นะคะ โอเคเนาะ ต่อกันเลยนะคะ ที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งนะคะ ปู่618ซุ่มเงียบนะคะ ปู่บอกว่ามื้อนี้แตกอีกแน่นอนนะคะพร้อมฟันธงพร้อมคุณพ่อคุณแม่ ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดฟันเน้นไปที่ 5 เม็ดเดียว มั่นใจนะคะ คิดว่าหานี่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสัตว์อันนี้คือคำเว้าที่ปูฝากมานะคะ คือความมั่นใจของปูนะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนเลขหานะคะ ให้เลข 3 ตัวมา 2 หาง 415 แล้วก็ 225 นะคะ เน้นไปที่ 225 เนาะ จับคู่มาให้มี 52 45 55 51 85 นะคะ แล้วก็มีเลขพิเศษนะคะ500มาออกวันวาเลนไทน์นะคะ พิเศษ 14 นะคะ โตที่ปูเน้นแห้งเน้นไปที่52กับ58เนาะเลขลาวมื้อนี้นะคะ เน้นหนักนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ มักตัวเลขของปูกับยาฟ้าวคุณพ่อคุณแม่อย่าฟ้าวนะคะถาเบิ้งให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกที่หนึ่งเนาะ ต่อกันที่แนวทางของเซียนสองห้องกันเลยนะคะ เลขลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องให้วิ่งไปที่ 9 กับ 8 ค่ะ จับคู่มี 95 96 97 85 86 87 เม็ดเดียวนะให้มาก็คือ 98 นะคะ กันเบิ้ลแน่จักน้อยนะคะถ้าเลขลาวมื้อนี้สิเบิ้ลเนาะน่าจะเบิ้ลไปที่ 99 แล้วก็ 88 ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของพ่อเซียนสองห้องในวันนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ สำนักที่หาแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาถึงสำนักที่ 6 นะคะ ปิดท้ายกันที่แนวทางของหนุ่มอุบลคนสิรินธรนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสิรินธรนั่นเองค่ะ นี่ เลขลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรให้เด่นไปที่ 7 กับ 2 รอง 4 นะคะ เน้นโตวิ่งโตรูดคือเก่านะคะ จับคู่มาให้มี 7 2 7 3 7 4 2 3 2 4 4 2 4 3 4 4 7 7 กันไปที่ 2 2 นะคะ ส่วนโตเน้นมือนี่นะคะ พอเซียนสิรินธรเนาะเน้นไปที่ 2 4 4 3 และก็7 7 นะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ ฝากเลข 3 ตัวมาด้วยนะคะ 7 2 4 7 7 2 2 2 4 177 277 522 272 นะคะพร้อมเน้นไปที่724แล้วก็772นั่นเองค่ะ อุ้ย บอกว่าแม่นนั่น <laughs> พอเป็นเสียงรถโฆษณาหูซึกเจ้าของเองนะคะโอ้เป็นลายแล้วเซียนส่องนี่ หลายอารมณ์หลายบทบาทเหลือเกินนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ครบแล้วนะคะชัดเจนนะคะรวมให้แล้ว6สำนักนะคะคือจังที่บอกเนาะ เบิ่งคลิปนี้จบนะคะมักโตได้กับยาฝ่าวคุณบอกคุณแม่มักแนวทางไผกับยาฝ่าวตัดสินใจนะคะเซียนส่องอยากให้เบิ่งแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนำอีกแนวทางนึงเนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้ เข้าอีกแล้วนะสำหรับเลขลาวของผู้เฒ่านำโชคหรือว่าพ่อเซียนสุระนะคะบ่ธรรมดาอีหลี ถ้าเบิ่งของพ่อก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเนาะมื้อนี้ก็ขอฝากไว้แน่นะคะ ทางช่องนะคะเซียนส่องนะคะจะลงคลิปให้หลายแน่จักหน่อยคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า มื้อนี้มีเลขลาวกับ2คลิปแล้วเนาะแล้วกะรัฐบาลไทยจ่อจันเข้ามาแล้วนะคะมื้อนี้วันที่14แล้ว มีเวลาอีก2วันนะคะเซียนส่องต้องพยายามนะคะ อัดคลิปนะคะแนวทางที่เด็ดแต่ละที่เด็ดแต่ละเซียนเพิ่นฝากมาเนาะพยายามจะเอาลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบนะคะ จะได้บ่พลาดกันเนาะในเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่16ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็มื้อนี้ก็ยากนะคะจะได้ไปซื้อของนะคะมาเตรียมแพ็คนะคะพรุ่งนี้จะมีโรงทานนะคะคนที่ร่วมบุญนะคะกับเจใหญ่สั่งออกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาจังใดกะเห็นเซียนส่องลงคลิปใดก็อย่าลืมเขามากด ไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็เขามาเบิ่งคลิปเขามาให้คอมเมนต์เอ้ยเอาว่าให้กำลังใจกันน้ำแน่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนั่นฝ่าวไลค์ก็ได้อ่ะคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ฝ่าวไปสัมผัสพอสุระลงไห้เนาะจังใดกะขอบคุณ FC เนาะทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมรับฟังคลิปนะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้ต้องขอปิดไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ